มาเรามาเอาอาหารน้อง สวัสดีมหาโชคแฟมิลี่นะคะ นี่วันนี้ก็สั่งอาหารมาให้น้องๆนะคะ สองแบบนะคะ จะเอามาผสมกันนะ ต้องลองเปลี่ยนแบบใหม่ๆบ้างนะลูกนะ รู้ไหมครับ แม่ผสมให้นะ กินแต่อย่างเดิมเนี่ย อย่างละครึ่งนะครับ อาหารของพี่ทองกับน้องถุงเงิน ปลาทูกับอะไรเนี่ย ทูกับอะไรคะ พอไหมหุ้ยหอมรสชาติน่ากินนะลูก รสชาติน่าอร่อยจังเลย ได้กี่วันเนี่ย ลองไหมลองตัวใหม่ไหม ลองดูสิอร่อยปะ มีกลิ่นนมด้วยลูก ชอบไหมพี่ทองชอบไหม พี่ทองต้องหัดกินอะไรใหม่ๆบ้าง ผสมกันนะคะ <laughs> กินในกระป๋องเลยเหรอลูกชาย โนโนกินนี่ อร่อยเหรอลูก อร่อยไหม แล้วแม่จะปิดฝา แม่จะเขย่าให้มันเข้ากัน ต้องผสมนะคะ ลองเปลี่ยนรสชาติใหม่ๆให้น้องมั่งเนาะ นี่ค่ะ อาหารของพี่ทองกับน้องถุงเงินนะคะ วันนี้สั่งมาให้น้องนะคะ เนี่ย190 บาทนะคะ อาหารก็ขึ้นนะคะ